สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสปรินเตอร์ 100 นะครับ ของฮ้านช่างเบสนะครับ สปรินเตอร์ตัวนี้เป็นรถเดิมๆ นะครับ เป็นรถเดิม เพิ่นใส่แต่ล้อนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็มีทับทิมนะครับ ทับทิมล้อนะครับ โซ่สเตอร์ยังเป็น 35 นะครับ เป็นเดิมๆ ครับ รถเดิมๆ ครับ แห้งๆ นะครับ อันนี้เอามาให้ชมเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ผู้ใดที่กำลังหารถเดิมๆ ขี่แต่ว่าบ่ได้ขายนะครับ คันนี้เอามาให้เบิ่ง อันนี้ที่เพิ่นฮัดไว้นี่ไฟนะครับนี่ ไฟครับ โอ้ย ยามคืนขี่เหลื่อมแมบๆ นะครับ รถเดิม ตะแกรง ตะแกรงจักรยาน เพิ่นเอามาใส่ ว่าจะใส่ของนะครับ นี่ตะแกรงตัวนี้นะครับ เดิมๆ ไฟติด ไฟเดี่ยวก็มีเด้ ไผที่มีรถอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับ ประหยัดน้ำมัน ขี่ดีนะครับ บางเทื่อรถใหม่ๆ อาจจะอายนะครับ เครื่องเดิมๆ ครับ รถเดิม รถเดิม นี่ครับ มารีวิวเบิ่งครับ ส่ำนี้แหละครับ ติดตามช่องผมนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ